เพื่อนๆตอนนี้มาอยู่ที่ออฟฟิศของฟูต้าแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ 4 ทุ่ม 40แล้วนะอีก20 นาทีแล้วจะออกครับ <sighs> เนี่ย จะมีรถตู้แบบนี้มารับก่อนนะฮะที่สำนักงานแล้วก็ไปส่งที่สถานีขนส่ง ไปต่อรถบัสอีกทีหนึ่งฮะ รถเลทไปครึ่งชั่วโมง
83 xe đầu vị trí thứ hai. Sài Gòn đi Bảo Lộc Đà Lạt giờ trên vé 23 giờ 04, xe mang biển số 0201.
แค่นี้นะฮะเพื่อนๆ นะครับ ขึ้นรถบัสแล้วนะฮะ ต้องเอาถุงใส่รองเท้าด้วยนะเพื่อนๆ ดีนะเพื่อนๆ เบาะนอนอย่างนี้นะฮะ เท้านี่สอดเข้าไปพอดีเลยฮะ เรามีผ้าห่มให้ด้วย ผมสูง180นะฮะพอดีเลย ถ้าคน เกิน180นี่ผมว่าน่าจะลำบากหน่อยนะ ว่า เบาะเป็นแบบ3แถวนี้นะ มันจะมีบางเจ้าจะ VIP อะไรนะครับจะมีแค่2แถวแล้วก็ เบาะกว้างกว่านี้นะ แล้วก็เป็นส่วนตัวกันนี้ ที่ผมดูในรีวิวนะมีม่านปิด ม่านกันระหว่างเตียง ก็โอเค ราคาแค่ 160,000 ดอง 200 กว่าบาท โอเค เราออกแล้วนะ นั่งยาวๆ6 ชั่วโมง ไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าฮะที่มุยเน่ เพื่อนๆฮะ ตี 4ครับมาถึงแล้ว อ๋อ ตอนซื้อตั๋วเขาบอกว่า6 ชั่วโมงจริงๆวิ่งมาแค่4 ชั่วโมงนิดๆเองฮะ ทีนี้ทำไงนะฮะ กะว่าจะไปรอที่ ออฟฟิศของ ฟูต้านะฮะ แต่ว่ารถผ่านที่พักผมก่อนนะเขาก็เลย ส่งให้เลยฮะทีนี้ทำไงฮะ อ๋อมันเป็นนะเนี่ย รถมาส่งที่ หน้าปากทางเข้าไปที่ชายหาดเลยฮะ เพราะว่าที่พักผมอยู่ติดกับชายหาดนะเดินไปแค่ประมาณสัก เดินไปแค่160 เมตรนะฮะ เนี่ยถึงแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวมาล็อกประตู เดินไปดูข้างหน้าดีกว่าเผื่อมี ร้านให้นั่งรอ เดี๋ยวสัก6 โมงค่อยมาแล้วกันนะเกรงใจเขาตอนนี้ตี 4เดินไปเรื่อยฮะ เนี่ยเพื่อนๆ ไม่มีร้านไหนเปิดนะฮะปิดหมดแล้วไม่ใช่ร้านไหนเปิดร้านก็ปิดหมดแล้วตี 4 กว่าแล้ว ก็เลยเดินมาที่ชายหาดนะฮะอ๋อบริเวณชายหาดเนี่ยก็สร้าง นี่ฮะที่กั้นคลื่นอย่างนี้เลยนะครับ สรุป มานั่งรอที่ชายหาดเนี่ยฮะ บนที่เขาสร้างเป็นแนวกั้นคลื่นตรงนี้ฮะก็ทำเป็นที่นั่งยาวเลยนะฮะ มานั่งรอตรงนี้ดีกว่านะฮะเกรงใจเขาฮะเรายังไม่ได้เช็คอินนะ ฮะที่พัก ก็ยังไม่ได้เป็นเช็คอินเป็นลูกค้าของเขาเต็มตัวนะ ไปนั่งอยู่ในเขตของเขาเดี๋ยวมันจะเสียมารยาทไป ตอนนี้6 โมงแล้วนะเพื่อนๆเข้ามารอด้านใน ที่พักนะในบริเวณ แต่ reception หรือว่าเจ้าของไม่ทราบอยู่ไหนฮะ แต่ว่าประตูด้านหน้าเปิดแล้วผมก็เลยมานั่งรอข้างในมีพนักงานต้อนรับมารับด้วย ขี้อ้อนมาก สรุปนะครับเจ้าของมาแล้วนะฮะ แต่ว่าเตียงเต็มฮะ <laughs> เช็คอิน early check in ไม่ได้นะ จริงๆเขาจะให้นะฮะ แต่ว่าเตียงมันเต็มหมดเลยฮะ ช่วงที่รอเช็คอินนะฮะรอห้องว่าง มาเดินเล่นกันดูนะครับ ดูบรรยากาศ ที่มุยเน่นะฮะตอนเช้าๆเป็นไงบ้าง ตอนนี้8 โมงกว่าๆครับ ชายหาดอยู่ด้านหลังนะฮะผมเดินออกมาจากชายหาดได้สักพักหนึ่งแล้ว ออกมาที่ถนนใหญ่ด้านหน้านี่แล้วนะ ที่ผมลงรถบัสนะฮะอยู่ฝั่งนู้น เช้าตี 4ว่าฝั่งนี้เป็นตลาดนะเพื่อนๆ ตลาดนะ ขายอะไรอ่ะ ขนมปิ้ง มันมีนะ นี่ หำเทียนมาร์เก็ตนะฮะ นี่อาหารเวียดนามนะฮะ อ่านว่าอะไรคอมตัน
Bột đây là toàn bột nở mà. Bột muối.
เนี่ยจะมีขายบันหมี่เนี่ย ตลอดทางเลยนะฮะ มีหลายร้านมากครับ นี่อะไรฮะบันหมี่เหมือนกันนะฮะ อันนี้พวกบุญโบ พวกเฝออะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้รถเมล์นะฮะเนี่ยมาจากพันเทียสนะฮะพันเทียสก็คือ เมืองใหญ่นะฮะที่รถไฟมีสถานีรถไฟแล้วก็ รถบัสส่วนใหญ่จะจอดนะฮะที่พันเทียสนะซึ่งเราจะต้องต่อรถนี้ฮะมาที่มอยเน่อีกทีหนึ่ง มอยเน่คือที่ผมอยู่เนี่ยที่เราอยู่กันนี้ฮะ มันไปทางไปที่อะไรอ่านว่าอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ สวยนกอะไรไม่รู้ เวลาเพื่อนๆมาจากโฮจิมินห์เนี่ย พอรถบัสมีหลายเจ้านะฮะ ที่จอดแค่พันเทียสนะฮะเพื่อนๆจะต้องต่อรถนี้มาอีกทีหนึ่งนะ ห่าง มุยเน่อยู่ห่างจากพันเทียส20 กว่ากิโลนะฮะ ผมแนะนำของฟูต้านะก็จะมีออฟฟิศของเขาอยู่ที่ ตรงนู้นนะฮะ ซึ่งจะผ่าน บริเวณที่พักที่หาดมุยเน่เนี่ย เราสามารถบอกเขาได้เลยนะครับ ว่าเราจะลง ที่โรงแรมอะไรที่เราพักนะฮะ ข้างหน้านี้นะเพื่อนๆสีส้มๆเนี่ย ออฟฟิศของฟูต้านะฮะเนี่ยผมแนะนำนะถ้านั่งรถมามุยเน่เนี่ยให้นั่งฟูต้ามานะฮะเพราะว่าออฟฟิศเขาอยู่ที่มุยเน่เลยนะฮะ ส่วนอีกหลายๆเจ้าเนี่ยออฟฟิศเขาจะอยู่นู่น ฟันเทียสนะฮะเพื่อนๆต้องต่อรถไปอีก20 กิโลนะฮะ นี่ครับออฟฟิศใหญ่เลยนะ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่มุยเน่นะ สำหรับเพื่อนๆมุสลิมนะฮะที่มาที่มุยเน่นะอยากกินอาหารมุสลิมนะฮาลาล ที่เป็นมุสลิมจริงๆนะฮะ มีอยู่ร้านเดียวเองนะฮะ เนี่ย ชื่อว่านาฮางทีฮาลาลนะฮะนี่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ข้างใน เปิดได้ยัง Xin chào, are you open?
Yes.
Okay, Muslim. เนี่ยบรรยากาศร้านนะทีฮาลาลนะฮะ มีพวกนาซินะฮะเนี่ยอาหารมาเลอาหารอินโดเต็มไปหมดเลยนะ ข้าวผัดโอ้มีเยอะมากฮะเมนู เฝอ เพื่อนๆนะ ผมสั่งบั๋นหมี่ ก็ นึกว่าเป็นบั๋นหมี่ ที่ใส่ไส้เข้าไปข้างในนะขนมปังที่ไปใส่ไส้เข้าไปข้างในอ่ะเหมือนผมกินที่โฮจิมินห์นะแล้วก็มีขายตาม ทางนะบนรถเข็นนะ แต่ร้านนี้ก็เสิร์ฟเป็นอย่างนี้ฮะ ขนมปัง อย่างเดียวนะ2 ก้อน กับ ไข่ดาว2 ฟองแล้วก็ใส่ผักเข้าไปหน่อย พร้อมกับน้ำจิ้ม นี่ อ่ะอันนี้เขาเรียกบันหมี่เหรอเหมือนกันใช่ไหมฮะ แต่ถ้าจะสั่งแบบนู้นก็ต้องสั่งว่ายังไงฮะ ที่ใส่ไส้เข้าไปข้างใน กำมือ กาแฟ เฝอนะฮะเฝอนี่โอเคเหมือนกัน แต่ผมงงกับบันหมี่นะ อันนี้ก็ให้พริกมาอย่างนี้นะกับมะนาวนะ แล้วก็ซอสเหมือนร้านนั้นนะฮะ ร้านนี้เฝอน้ำซุปเขาจะออกหวานๆกว่านะ ไม่เหมือนร้านที่กินที่โฮจิมินห์นะดูแบบเข้มข้นมากเลยกลมกล่อม